วันนี้อาจารย์ทศพรยืนยันว่าของอาจารย์ไม่มีเกรด B เกรด C
ไม่มีครับ ผมไปตรวจสอบร้านขายยามาแล้วทั่วประเทศนะฮะ 90% จำหน่ายสินค้าปลอมหมด อ้างว่าเกรด B ฮะ ถ้าเจอกล่องนี้นะครับ
ครับ
ปลอมแน่นอน หลักการของเราเนี่ยก็คือผลิตยาที่ดีที่สุดในโลกนะฮะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาไขข้อข้องใจกับยาเกร็กคูที่บอกว่ามีคนปลอมมากที่สุดและเป็นยาที่ขายดีที่สุดในประเทศไทยด้วยวันนี้ผมนั่งอยู่กับอาจารย์ทศพรตาทิพย์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
มีคำถามมาเยอะมากมายเหลือเกินครับอาจารย์ว่ายาของอาจารย์นั้นน่ะมีทั้งเกรด A มีทั้งเกรด B ความจริงมันเป็นยังไงครับอาจารย์
ก็ต้องเรียนผู้บริโภคหรือว่าพี่น้องประชาชนนะครับก็คือ ผมนะครับเป็นผู้ผลิต
ครับ
นะครับผลิตภัณฑ์ภายใต้แบรนด์โหนสุพร
ครับ
โดยที่ไม่ได้จ้างบริษัทนอกเลย
ครับ
เราทำเป็นบริษัทปิดก็คือผลิตอยู่ภายในบริษัทอย่างเดียว
ครับ ครับ
ฉะนั้นเราไม่มีเกรด A เกรด B
ครับเห็นแล้วก็มีข้ออ้างครับก็คือผู้ที่ขายของปลอมเนี่ยนะครับเขาอ้างว่าอันนี้เป็นตัวยาเดียวกันซึ่งตัวเขาเองเนี่ยเป็นโรงงานที่เป็นพี่เป็นน้องอาจารย์อาจารย์มีพี่น้องทำยาเหมือนกันไหมครับ
ครับ ครับ ไม่มีครับไม่เกี่ยวข้องกันเลยครับนั่นการเป็นการสมอ้างก็คือเอาชื่อเสียงผมเนี่ยไปอ้างเพื่อที่จะขายยาของเขา
อืม ครับ อืม
อันตรายมากนะครับผมไม่รู้ว่ายามีคุณภาพดีหรือเปล่า
ครับผม ครับมีอีกคำถามหนึ่งครับที่ถามมาหนาหูมากเลยบอกว่าอันนี้แหละเป็นยาตัวเก่าที่อาจารย์เคยทำในอดีต
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่าฮะอาจารย์
โอ้ขอบคุณมากคุณตั๊กนะครับจริงแล้วโลกมันพัฒนาการไปไกลมากกันนะครับ
ครับ
ผมเองเนี่ยนะฮะก็คือร่วมกับมหาลัยที่ต่างประเทศนะครับก็คือที่ประเทศจีนเพื่อทำวิจัยเรื่องของยาสมุนไพร
ครับ ครับ ครับ
นะครับที่ให้ได้มาตรฐานต่อผู้บริโภค
ครับ
งั้นเวลาผมทำวิจัยเนี่ยผมจะต้องทำหรือว่าต้องหายาสมุนไพรที่ดีที่สุด
ครับ
ผมต้องเรียนเลยว่าในประเทศไทยเนี่ยยาแก๊กคูเนี่ยนะครับเป็นยาที่ผ่านมาตรฐานการวิจัยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นยาที่ดีที่สุด
ครับ
ไม่มีที่สองอีกแล้วครับคุณตั๊กดูข้างกล่องผมนะครับ
ครับ โคเด็ก
ครับ
GMP
GMP
ครับ
ISO
ครับ
9001 นะครับ GMP Codex
ครับ
นะครับแล้วก็ฮาลาล
ครับ
คือมาตรฐานเหล่านี้ไม่ได้หาขอเข้ามานะคุณตั๊ก
ครับ
โรงงานเนี่ยต้องได้มาตรฐาน 100% นะครับ
ครับ
นี่ของผมนี่มาตรฐานต่างประเทศนะอเมริกาผมส่งได้ทั่วโลกนะครับ
ครับตอนนี้เห็นอาจารย์หยิบกล่องอันนี้ขึ้นมาแสดงว่าณวันนี้เกร็กคูเปลี่ยนโฉมใหม่
เปลี่ยนโฉมใหม่แล้วครับ
ครับ
ก็คือเพราะว่าของเก่าเนี่ยที่บอกคุณตั๊กนะฮะว่า
ครับ
ผมไปตรวจสอบแล้วทั่วร้านขายยาในประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะขายแต่ของปลอม
ครับ อืม
นะครับซึ่งเราก็ไม่สามารถจะควบคุมได้จะไปจับร้านขายยาก็ เขาอาจจะไม่รู้เรื่อง
ครับ
นะครับก็คือหลอกกันเป็นทอดนะครับฉะนั้นเพื่อตัดปัญหาไม่ให้เกิดความเสียหาย
ครับ
นะครับแล้วก็ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้มีโอกาสบริโภคของแท้
ครับ
ของดี
ครับ
นะครับผมเลยเปลี่ยนโฉมใหม่
ครับ
นะครับแล้วโฉมใหม่เนี่ยก็คือกันปลอม 100% ด้วยนะครับ
อืม
ก็คือผู้ทำเลียนแบบไม่สามารถที่จะทำแบบนี้ได้ถ้าเจอกล่องนี้นะครับ
ครับ
ปลอมแน่นอน
อ
นะคืรับ
มครับผม
ต้องให้เห็นกล่องแบบนี้ครับ
ครับ
แล้วพี่น้องประชาชนมั่นใจได้เลยครับว่าเป็นของแท้จากโรงงานแน่นอนครับ
อืม
มาตรฐานเดียวครับ
ครับ
ยาของเรานะครับคุณภาพอันดับหนึ่ง
ครับ
การผลิตได้มาตรฐานอันดับโลกนะ
ครับ
ฉะนั้นเวลาท่านบอกเลยนะท่านจะบริโภคยาสักตัว
ครับ
อาจจะถูกกว่าสัก100 200 300 บาท
ครับ
นะท่านถามหน่อยเฮ้ยโรงงานคุณมี GMP หรือเปล่า
อืม
คุณผลิตเนี่ยคุณสะอาดไหม
ครับ
คุณได้มาตรฐานสากลไหม
ครับ
นะครับคือโรงงานที่ผลิตได้สากลเนี่ยบอกจริงๆนะครับทานแล้วเราก็รู้สึกปลอดภัย
อืมใช่ครับ
เพราะว่าสะอาด
ครับ
นะครับได้มาตรฐานโลก
ครับ
นะครับแล้วก็ราคาก็ไม่ได้แพงมากมาย
ครับเห็นบอกว่ามีช็อป Grakcu ด้วยเหรอครับ
ตอนนี้ผมช็อป Grakcu เนี่ยนะครับก็เปิดไปทั่วประเทศแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็ เซลล์ของบริษัทเนี่ยก็เดินร้านขายยาไปทั่วประเทศแล้ว
ครับผมคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเราได้ไขข้อข้องใจนะครับโดยอาจารย์ทศพรตาทิพย์นะครับผู้ที่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ยาเกร็กคูมาบอกกับเราตรงๆเลยครับว่าณวันนี้ถ้าคุณเจอในท้องตลาดเกร็กคูกล่องนี้ ปลอมแน่นอนครับแต่ถ้าคุณเจอในท้องตลาดเกร็กคูกล่องนี้ของจริงวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ทศพรตาทิพย์ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ